สวัสดีค่ะกับช่องอองอิงจิงเกิลเบลเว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 ลตอนเล่น Roblox วันนี้นะคะเราจะมาเล่น map Red Light Green Light นะคะวัด กันเลยนะ กดเข้าไปเลย อุ้ยโกโกวาน่ารักก็ นี่นะคะทุกคน กำลังไป มาแล้ว อยากเป็นคนนี้คราวก่อนอะ ที่ยังไม่ได้อัด
ถ้ารวมได้ครบ100คนแล้วเขาจะไปไหนต่อที่กระโดดกันอยู่เนี่ย
เขาไม่เข้ามาสักทีอะ
เขาจะไปไหนต่อเหรอไปเล่นโกโก้วานั่นเหรอ
ใช่ เข้า3คนแล้ว
พี่ปิงก็ต้องเปลี่ยนชุดด้วยเหรอ
ใช่ตอนนี้หมายเลขของเรานะคะทุกคนเป็น031ของผู้หญิงอะผู้หญิงไม่มีอะผู้หญิงทำไม
ผู้คุมผู้คุม
ผู้คุมไม่มีกระโดดเหยียบหัวผู้คุมเลย ตอนนี้9คน10คน ขอดูหมายเลขคนนี้หน่อย
ไม่เห็นครบ100สักทีเลย12อยู่เลย
380
อ๋อถึงแม้คนไม่ครบแต่ถ้าเวลามันเดินไปหมดมันก็ไปเหมือนกันใช่ไหม ที่มันมีเลขนาฬิกานับถอยหลังอยู่ ข้างหลังพี่ปิงอะ
มีคนออกเยอะอ่ะ
เนี่ยมันมีนาฬิกานับถอยหลังอยู่เนี่ย โหนานมากเลยพี่ปิง
อุ๊ยหมา หมาทุกคนหมาใครเคยเห็นหมาบ้าง
หัวเหรอ
หมา
โอ้โห
<laughs> อุ๊ย มันไปไหน
เขาจะไปหรือยังลูกเขาจะ teleport ที่กันไปหรือยัง
อันนี้คือรันอันนี้คือเดิน
คนมารอเต็มเลย
ทำไมเขาไม่เข้ากันสักทีอ่ะ
นี่ไง นับเวลานับถอยหลังนั่นไง
ตอนนี้36คนเองอ่ะ เยอะป่านนี้36คนได้ไงเนี่ย
หน้าเหมือนกันหมดเลยพี่ปิง
ก็ใช่ไงบางคนน่ะบางคนหน้าเหมือนกันความคิดอาจจะเดียวกันก็ได้เห็นไหมคนนี้ แม่จำหน้าคนนี้ไว้นะ
อืม
คนนี้หน้ายิ้มไว้นะ แล้วก็มาดูอันนี้มันก็เหมือนกัน
<laughs>
เนี่ย อันนี้ เห็นไหม
ไม่เห็นน่ะ
เนี่ย มันเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหม หน้าเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วมาดูหน้านี้ นี่
4 3 2 1 teleporting
ไปกันเข้าสู่โกโกวาเกาซีพี่มาสิลีดา มืดอ่ะ มืดตื้อ
เกมค้างหรือเปล่า
ไม่ค้าง
ค้าง
เนี่ยเห็นไหม
มาแล้ว waiting for players
เฮ้ย ไปกัน
ไปทางไหนต่อ
ไปทางนี้ เมื่อกี้เราหลับเฉยๆ
อ๋อ ตามเพื่อนไป
ใช่
เพื่อนวิ่งไปเต็มเลยพี่บิง
ใช่
เขาให้เลือกอะไรอ่ะ
จะตรงนี้ ไม่งั้นไม่ได้เข้าสู่เกม
มันเป็นด่านหรือเปล่าลูก ถ้าผ่านด่านนี้จะไปด่านอื่นต่องี้ป่ะ
8 7 6 5 4 3 2 1เนาะ ไง เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่า คุณชนะเกมนี้ ถ้าเกิดว่าคุณชนะเกมนี้ คุณจะได้รางวัลหมู ที่มีมูลค่า0 บาท
ถ้าชนะ6ด่านจะได้เงินในหมู มูลค่า0 บาท
เอ้า โอ้ยขี้โกงอ่ะ มูลค่า0 บาทอ่ะ นี่มาแล้ว รัน ไปทางไหนเนี่ยนี่ไง เฮ้ยเพื่อน อย่าบัง หนูมองไม่เห็นนะเพื่อน
แต่ละคนวิ่งเหมือนเคยมาเลย
ไป
กว่าจะได้เล่นนะ ผ่านไป5 นาทีแล้วพี่ปิงเอ้ย
จะมารอตรงนี้เหรอ
มันนานจังเลย
ฮึบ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 หนึ่ง ไปไปไป เราขออยู่ตรงกลางได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเธอ
อืม
เธออย่าบัง ไม่ต้องอธิบายค่ะโกโกวาหนูรู้ ฉันขอหยุด เร็วเพื่อน
ต้องไปดูหน้าต่างมันด้วยใช่ไหม ถ้าไม่ปิดเปียกหมดเลยนะเข้าใจไหม ถ้าวันไหนแม่ไม่อยู่ต้องมาดูเองนะตอน
เข้ามาเร็ว เข้ามาสิ
แม่อะไร อ๋อถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
อ๋อแต่ ถ้ายังไม่ตายก็เล่นต่อแต่ถ้าตายเมื่อไหร่ก็ปิดให้แม่เลยนะโอเคป่ะ
อุ๊ยทำไมคนนี้เป็นหน้าแบบเนี้ย น่ารักตัวผอมอ่ะ ตัวผอมมาก ฉันขึ้นต้นไม้ดีกว่า เขาไปขึ้นอยู่กับหัวโกโกวาได้ไงอ่ะ มันต้องปีนต้นไม้เหรอประเด็น เร็วเพื่อน ตายหมดแล้ว ต่อไปด่านต่อไปนะเธอ ด่านต่อไป เราอยู่ไหนนี่ไงทุกคนดูเราสิดูเรา ทุกคนไปเร็วไปกัน ใครเคยเล่นแบบนี้บ้าง ที่เราไปไหนเฮ้ย ด่านอะไรไม่รู้อะ เอา1 2 3 4 เบอร์ 2เบอร์ 3กับ เดี๋ยวข้างหน้าเอา4 มีคนเอาไหนเยอะสุด ก่อนก่อนดูก่อนดูก่อน อันไหนเยอะสุดอะ นี้มั้ง ถ้าคนนี้เข้าอันนี้ก็อันนี้ เขาเข้าอันไหน โอ้นี้เยอะสุด ที่หนึ่งแปด เริ่ม ที่สอง 9ที่สาม พระจันทร์ ให้ทำอะไรอ่ะ
In this game, you'll be making cookies. Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it. Breaking your cookie will lead to a Finish your cookie within the timer to continue.
ต้องค่อยๆนะเดี๋ยวแตก เฮ้ยเริ่มแตกแล้ว คุณ ยากอะ เฮ้ย โอ้ ทุกคนเราทำได้ เย้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฮ้ยคนนี้ตายอ่ะ ผู้คุมต้องไปเก็บศพไม่ใช่หรอทุกคน คนพวกนี้ต้องไปเก็บศพ คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย เร็ว ตัวเรา ตอนนี้เราก็ต้องรอนะ ทีนี้เหลือเพื่อนแค่นี้เฮ้ยทำไมเพื่อนของคนนี้ตายอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ให้เราเข้าประตูเหรอ เราไปไหนอ่ะ นี่ใครเคยเล่นมั่งแบบน่ะว่ามันเล่นยังไงไม่เคยเล่นอ่ะ เขาให้เราทำอะไรอ่ะ เฮ้ยดึงเชือก เราอยู่ไหน เฮ้ยนี่ไงเราอยู่นี่ อยากอยู่คนสุดท้ายทุกคน สองคนนี้ไม่กระโดดอ่ะ กระโดดเพื่อเอาชัยชนะ 6 5 4 3 2 ให้ดึงเชือก ดึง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  ดึงดึงดึง เราทำอะไรอ่ะ นี่คือ เฮ้ยดึงดึงดึงเข้าไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆ มา ทำไมเราต้องตายอ่ะ ทุกคนเราจะตายแล้ว นิดเดียวโอ้ยตายอ่ะ ใช่เปล่า ไม่ใช่เราไม่ตาย เราไม่ตายนี่นา เอ้า มันต้องลงอันไหนอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว คนต่อ ต่อไป ต่อไป ต่อไปแล้ว เฮ้ยเหลือเวลาไปเล่นได้ ชเวฟ เรากระเด็นเลยอ่ะ นี่ทุกคนเราจะ41เหลืออีกตั้งหลายนาทีอ่ะ ตั้ง3 นาที เราเป็นคนนี้ เป๋า ไม่มีเลย เรา ไม่ต้องไปแล้ว หนึ่ง มาเร็ว เราไปไหนอ่ะ นี่ที่ไหนอ่ะ ถามจริง อยู่ตรงไหน ใครได้เป็นผู้หญิงอ่ะ ไม่ได้เป็นผู้หญิงแน่นอน 100% เราบอกเลยไม่ได้เป็นผู้หญิง ผู้คุม ถ้าเราเป็นผู้คุมเราจะตบหัวตัวเอง ถ้าเราไม่ใช่ ผู้คุมเรา ไม่ใช่ผู้คุมแน่นอน 100% เห็นไหมบอกแล้ว เราไม่ใช่ผู้คุม ได้ I'm Sam. Sam.
บอกแล้วฉันคุ้ม ตัวเองก็ไม่เชื่อ ลูกตกใจ เอาตกอ่ะ เข้าไม่ทัน หนูก็
นี่ด่านที่เท่าไหร่แล้วลูก
นี้ เป็น
ตายยัง
ยังไม่เคยตายอ่ะมันให้เรามากลับมาเล่น Red Light Green Light อีกทีอ่ะ
โอ้ไม่เอาแล้วปะบายบายละปะมาละ
ตอนนี้นะคะเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย